อ๋อ
เอาลงนี่แหละมีใจไปทางไหนอะลงนี่แหละ
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิไปต่อถ้ำใหม่เด้อ
มาคุยสักอันนี้คือมันอันนั้น
อ่าเด้ ทีมงานมานำกันเห็นบ่แล้วสิไป
มันเป็นเครือ
มักอีหมู
ถ้ำอีกตัวหนึง
มันมา
เลาะป่าหน่อไม้ตอนนี้นะใกล้สิฮอดถ้ำแล้วเด้อ ใกล้สิฮอดแล้วนี่อันนี้จะเป็นป่าหน่อไม้ พอเท่าเบียนไปแล้วเด้อ อ่ะไป เด้เพิ่นไปล้างมือเด้ล้างมือล้าง ล้างหน้าก็ได้ กินน้ำอยู่หั่นบ่
คือทำเลยทำ ลงตักเลย
ลงตักอยู่นี่บ่เวลาเรากินน้ำได้
เออ นี่นี่นำ
โอ้ท่านผู้ชมเด้ มันมีน้ำเนี่ยอยู่นั่นเด้อเด้ อ๋อ ทางขึ้นมันจะยุ่งยากหน่อยนึง เห็นบ่ขึ้นแล้ว นำหลังกันขึ้น ลุยเป็นลุย เป็นเฮือน อยู่หั่นละ อืม
มันจะเข้าหันนะ จะเข้า
เด้เพิ่นสิขึ้นแล้ว
ทหารมาดูเนาะ ไม้นี่ยังอยู่
พักอีกคันหนึ่ง
เขาอยู่บนนี้เนาะบ้านเนาะ
นี่ก็เฮ็ดไม้ห้าวแล้วไม้ห้าว
ฝาสูงโอ้
อ้อมเนาะ
เด้ อ๋อ เป็นอุโมงค์สูงหายขึ้นเทิงพุ่นละจังมีถ้ำเด้อ อ่าไปบัดนี้ บุกป่าบุดงเลยเด้อบัดนี้เด้อเจ้าเด้อ ทางขึ้นยากเด้อเจ้าเด้อ ตอนนี้จะเป็นไม้คันไดเขาเจ้าเด้อนี่เด้ออ่ะไม้คันไดเขาเจ้า ตัวนี้ก็เป็นไม้คันไดเขาเจ้าเด้ออ่ะเป็นไม้คันไดเขาเจ้าขึ้นมาจะยุ่งยากน้อยนึงเด้อเขาเจ้าแต่เราจะขึ้นแล้วเขาเจ้าเห็นบ่ขึ้นไปตามนี่แหละเลยไปเลยไปมันไปเขาเจ้า
ไปเด้อคนนึงนะคนนึงตาแล้วโอเคเดี๋ยวเข้าขึ้นให้เนาะ
เลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นฮอดบักนึงแล้วเจ้าเห็นบ่บักโตอันนั้นนะ
อันบอกอันอันอันนั้นไม่ยังนะ
บัก บักที่เขาอยู่
ไม่ยัง
เพียงเขานอนเอาเวอร์นะ
ระเบียงเขาเจ้านอนอยู่เด้อมันยากเด้อตัวนี้เด้อเขาขึ้นอยู่แต่เทิงพี่นะเขาอยู่แต่เทิงพี่ได้ตัวนี้นะนี่อ้ายผู้หนึงกำลังขึ้นมาเห็นบ่อยู่ลุ่มพุ่นน่ะอ่ะมันขึ้นยากเด้อตัวนี้เด้อบ่ได้เบิ่งง่ายๆเด้อมันอยู่แต่ในที่อันนี้นะมันก็เลยว่ายังรักษาสภาพอันรูปร่างอยู่แต่ว่าไม้หันมันจะมันจะเสื่อมเสียแล้วหั่นนะแต่ก็ยังเป็นรูปทรงให้เบิ่งหั่นละนี่แล้วจะขึ้นพี่เด้ขึ้นหาขึ้นหาพ่อเฒ่าเวียนเนาะเราจะขึ้นเทิงพี่อ่าขึ้นฮอดเทิงแล้วเด้อพวกเจ้าเด้อว้ายดีอกดีใจเลยขึ้นฮอดมาแล้วมาฮอดมาถึงเด้อจุดประสงค์นี่ทางในขะโลงขะเลงแบบนี้เด้อพวกเจ้ามีแต่ไม้เต็มเด้อพวกเจ้าเด้อนี่ตัวนี้จะเป็นวิวจะให้เบิ่งวิวเด้อระเบียงอันนี้จะเขาย่างไปได้เลยเห็นบ่ไม้คันตกลงนั้นบ่บ่บ่ให้เว้าเลยพวกเจ้า
เรื่องเลย
แล้วเลยคันตกลงนั้นน่ะนี่
ตะกี้เขาเฮ็ดห้านไว้ตะกี้ได้เฮ็ดห้านนะ
เฮ็ดฮะ
เออห้านไว้
เฮ็ดหานไว้บ่นี่
เออเฮ็ดห้านเฮ็ดห้านหมด
อืมเฮ็ดระเบียงบ่แม่นเป็นแบบนี้เนาะ
เออ
อ๋อมันละเพ
เนี่ยมาไม้มันทะลุลงหมดเลย
อ๋อ
บ่อันเตียงก็นี่ก็แม่นบ่ของเขาว่าหั่น
สรุลงเบิดเลยอันนี้นะ
นี่ให้เท่งก็เตียง
เออโต๊ะค่อยเบิ่งก็นี่แม่นบ่
เออเตียงนอนแล้วหั่น
เตียงนอนเนาะ
ยังอยู่เนาะ
อ๋อเขาน่ะพ่นบ่หำ
อื
เออ
เพราะมันดอกอันนั้นอยู่
อันทหารเขาเจ้าอยู่หั่นบ่ทหารยามบ่ตอนนั้นแม่นบ่
ม
ทหารยามทหารทหารเสนาอยู่ใช่หมดกองห้อยกองพันก็แล้วนอนเฮ็ดเตียงอืม
อยู่นี่เนาะ จักชีวิตอยู่นี่จักชีวิต
อย่างนี้ ฮะ
จักชีวิต
โหก็บ่ฮู้นั่นน่ะ
ก็หลายเติบแล้วเนาะ
อ๋อแต่ว่าอยู่คนละถ้ำเนาะเจ้า
อ่า
ว่างเจ้ายามยังมันเจ้ามาลิ้นกันอยู่บ่ว่าหั่น
บ่แล้วเขาออกง่ายแล้วเขายาวแล้วมันแล้วชกเขายาวแล้ว
อ๋อ
แล้วเขาเขาจับได้นะเขาไปขังอยู่ไส
เลิกเขาใน
อยู่ทางในพี่บ่อ๋ออยู่ทางในพี่เนาะอ่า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 พวกเจ้าเด้อเบิ่งทางนอกพี่เด้อเด้มันมีมาหินย้อนลงงามเด้ออ่าเป็นเป็นย้อนย้อนลงมานะบ่อธิบายนะพวกเจ้ามาหินย้อยหินย้อนลงมาเด้ออ่าใบทางหน้าพี่ก็มีเครือมีอีสังมามาหุ้มมาปกคลุมหั้นนะเพื่อความปลอดภัย
เฮือนครัวเขาอยู่พูนเฮือนครัว
แต่เก่าเรือนครัวอยู่พุ่นเนาะ
อืม
อืมขึ้นยากอีหลีอันนี้เสอะ
เออตะกี้เขาเฮ็ดคันได
อ่า
โอ้
เด้อ
เออเตียงก็
อ๋อเทิงนั่นก็แม่น
เจ้าบัดนี้หั่น
อันนี้เขาคอยแต่ละมาบ่เตียง
สิไปเบิ่งคุกเด้อเวลานายและพลทหารเฮ็ดผิดหยังบ่คักบ่งามอีสังนะเขาก็ถูกระเบียบแล้วคุกอยู่ในพี่แล้วจะเป็นแนวใดเราจะเข้าไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งไปชมตอนนี้กันเลยพวกเจ้าไปเด้
เรียนก็ทำโลกเลย
โอ้มันเบิดตอนนี้เนาะ
เอ้านี่คือคือคืออุ่นนะวันนี้
มีไอ้น้ำทำไม
หึ
มีไอ้น้ำทำไม
ไอ้น้ำมันนี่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 
นี่เด้อ
มาดิวิ่ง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 นี่
มันจะอัพเด้อพวกเจ้าเด้อ
อัพนะ
นี่แหละเอาลูกนี่แหละพวกคุกพวกโทษพวกนะฮะ
นัก
อ๋อ
เอาลูกนี่แหละมีใจไปทางไหนเอาลูกนี่แหละ
ถ้าถึง
อันนี้นักโทษผู้ทหารที่ผิดบ่แม่นนักโทษที่เอามาจากอันแบบกลุ่มกลุ่มอีกกลุ่มหนึงบ่แม่นเนาะ
เออ บ่ บ่
อ๋อ
อ่า
เอาลูกนี่แต่มีกันได้เลย
คือความเข้าใจว่าเฮาทำอิฐน่ะคิดว่าอ่าจับทหารอีกกลุ่มหนึงมาลงโทษบ่แม่น
นะ
เอออันนี้ลบเนาะ
ทหารเฮ็ดผิดระเบียบเนาะ
อืมเป็นระเบียบ
ทหารผิดระเบียบก็มาไว้นี่
ไว้นี่
เอ่อศัต
ไปไปทางไหน
ศัตรูแท้ๆมันก็ตายแล้วเนาะ
โอ้มันมันคือมันหักลงหน่อยเนาะนะ
บ่แล้วมันแบบนี้ก็หักอย่าง
บ่เด้
บ่
ซากมันลงหันมันหักลงเด้
บ่อันแต่กี้
เออหักแล้วมันหนัก
อืมมันหักแล้วนะ
จับนักโทษได้แล้วเฮ็ดคันไดลงแล้วบ่
เออก็ได้ลงแล้ว
เฮ็ดคันไดลงบ่
เอ๊ะนี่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 ข้างในลง
อืมก็ได้ลงแล้ว
อ่าเฮ็ดคันไดลงแล้วบัดแล้วก็เอาขึ้นเนาะเอาลงแล้วเอาขึ้นแม่นบ่
มา คันบ่มีไม้นี่คือลงลงบ่ได้นะ
อืม
ขึ้นขึ้นทำไมนี่
โอ้พระเจ้าเป็นเหวเด้อนี่
มันเป็นเหวมันมันมันทะลุลงมา
เป็นเหวเด้อเห็นบ่
ตะกี้มันก็เป็นธรรมดาแต่มันเป็นโค้ง
อืมแก๊สลูกปืนเขาก็ยัง
ยังแก๊ปลูกปืนบ่อ๋อเด้
แต่ว่าทหารเนี่ยก็จับไว้เป็นคุกมืดนะว่าไง
เห็นบ่พระเจ้าแก๊สลูกปืนน่ะ
หึ
แก๊สลูกปืน
ใช่
แก๊สเป้าเด้ยังสองสะสองสองอัน
นี่นี่ นี่
อืม
นี่ตัวนั้นก็ยังสมบูรณ์อยู่ทางทางนี้
นี่
อ่าตัวทางพี่สมบูรณ์เอิ้นพ่อเฒ่า
นี่
นี่
จากลูกปืนยังบ่จ๊ะ
โอ้มาจับนักโทษบ่ฮู้ว่าทางนั้นล่ะมันสิไกลกว้างส่ำใดเด้อตัวนั้นเด้อ
เขาลงไม่ได้เนาะ
ลงมาได้แล้วมันมีคันได
นี่คันไดกับตัวนี้นะนี่
เออเท่านั้นแหละ
กะ
อาจจะเป็นตัวนี้ครับคือเรียวเลยเขา
กะ
เออ
ลงได้
กาลง
กะรู้สึกว่าทรมานเด้พวกเจ้ามาอยู่นี่น่ะ
มันอากาศก็น้อยเนาะ
มันมัน อ้าวอากาศน้อยรู้สึกว่าร้อนอีกพวกเจ้าแฮงมาอยู่หลายคนอับเลยพวกเจ้าเอ้ย
ฮ้อนพอ อืม
อ่าหั่นแหละเกือบถึกแล้ว โอ้รู้สึกว่าอับเด้อหายใจฟืดเด้อตัวน้อยนี่เด้อ
ลงไปลง
อัน
มันบ่โล่ง
บ่อันทั้งพุ่นแม่นบ่เลยเนาะเลิกซำไหนนี่เคยเข้าไปบ่
<laughs> แม่นนักโทษว่าที่ว่า
บ่อนขังนักโทษอันท่าน
<laughs> อืม
เป็นคุกมือเนาะว่าแล้วกันเนาะ
อันนี้แหละคุก
มันเป็นโถงมันเป็นโถงเป็น ถ้าว่า
ตอนนั้นน่ะเป็นทางออกเด้
อันนี้มันเป็นนวดผานั่น
อ่ะเป็นทาง สุดเลย ไปเข้าเบิ่ง
อันนี้บ่ไม้อันนี้บ่
ไม่
นี่เด้ไม้ก็เจ้า
ว่าเฮ็ดห้าน
ได้สายนี่นี่ เออเขาเจ้าเอาสาย อันโทรเลขนั่นเอามามามัดอันนี้มา
อันนี้เดี๋ยวเขาเฮ็ดฮ้านคือกันบ่ไม้ตัวนี้
เฮ็ดห้านน่ะ เขาลอดตารางระเบ้อเนี่ย
อันนี้
นี่เขาอยู่เท่งเออเฮ็ดห้าน
มัน บ่มีหยัง
อืมเฮ็ดฮ้าน
มันโล บ่อนขังนักโทษ
น้อยแต่กระทัดรัดดีพวกเจ้าเด้อลึกลับอยู่แต่เทิงพี่ จับแล้วบ่มีไผซอยได้นะ ต้นก็บ่ได้อีก
ตรงไปแล้วมี
อ่าออกมานี่ก็มีแต่หูเดียวนี่ทางออกนะทางลงมันก็ยากอีกเด้อคือเห็นหั่นแหละ
เฮ็ดห้านเลยเฮ็ดหยัง
เป็นทำยอง
อ่า ออกมาพี่ก็จุด
บ่มีตะปูแล้วหั่น
แต่เทิงเด้อมันเป็นวิวเด้อ
มีแต่เอาทรายนี่นะมา
มาอันนี้บ่เป็นกินบ่
เป็นแล้ว
งามเนาะ จะตัวไหนนี่มากนี่งามเนาะบ่ฮู้ว่ามากหยังใบใหญ่ๆเด้อ ใบมันจะใหญ่ๆเด้เห็นบ่ใบใหญ่ นี่ แข็งๆชีลองกัดให้เบิ่งเด้อพวกเจ้าเด้อมันสิเป็นอะไรแท้ กรอบ แต่ กินคือกับมักเดือเด้อ ยางหลายโอ้ยบัดสุกมันคือสิ คือสิแซ่บนะพวกเจ้าเวลาสุกอะนะมันมีน้ำหลายนะ นี่ เห็นบ่น้ำมันหลายยางนะแต่ว่าบัดสุกมาจะคือสิหอมคักตัวนี้นะ
ทางพุทธจะเป็น
เอาลงฮอดแล้วเด้อพวกเจ้าเด้อ ฮอดแล้วบัดนี้สิกลับแล้วเด้อบัดนี้เด้อสิอำลาพาจากท่านผู้ชมที่รับชมเลยขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ฝากติดตามเด้อเด้อสิไปทำใหม่ๆแล้วก็ทำที่บ่เคยเห็นบ่เคยเบิ่งมาก่อนแหละ ฮู้หม้องใดล่ะจะแสวงหาซอกหามาให้เบิ่ง แบบนี้เด้อเอาไปก่อน สบายดี